กลับมานะครับช่วงสุดท้ายนะฮะก่อนจะไปสรุปข่าวในรอบวันนะครับเราไปเรื่องราวเซอร์ไพรส์นะของเมลกิฟสันกันก่อนเลย
ครับ
นะครับกับภาพยนตร์นะที่ชื่อว่า Mad Max นั่นเองนะฮะมีมาทั้งหมด สาม ภาคแล้วนะในอดีตนะครับก็เมลกิฟสันนะฮะก็นำแสดงนะครับใครจะไปรู้นะฮะว่าวันเปิดตัวนะฮะเรียกว่าพรมแดงนะครับเขาจะมาเซอร์ไพรส์ด้วย
อืม ครับ อืม
นะฮะนึกว่าจะมาแสดงเองแต่ไม่ใช่นะฮะมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์เฉยๆ
ครับไม่น่าใช่อันนั้น ครับ
นะครับไปติดตามกันเลยครับ เมลกิฟสันนะครับเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการเดินทางไปร่วมงานรอบปฐมทัศน์นะครับหนังแอคชั่นเรื่อง Mad Max Fury Road นะครับซึ่งจัดขึ้นในนครลอสแองเจลิสนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยที่ไม่ได้บอกทางผู้จัดงานล่วงหน้านะครับโดยเมลกิฟสันเนี่ยก็เป็นนักแสดงเวอร์ชันต้นฉบับนะฮะของ Mad Max สาม ภาคแรกก็ได้ทักทายนะฮะทอมฮาร์ดี้นะครับพระเอกหนังภาคล่าสุดนะครับส่วนทีมนักแสดงนำนะครับอย่างนิโคลัสฮอลต์โซลเครวิตส์โรซี่ฮอนติงตันไวท์ลีย์นะครับแล้วก็ผู้กำกับจอชมิลเลอร์นะฮะก็มาร่วมงานพรมแดงกันอย่างพร้อมหน้ารวมไปถึงชาลิสเทรอนนะฮะที่ควงชอนเพนนะฮะมาร่วมงานรอบปฐมทัศน์ด้วย Mad Max Fury Road นะครับเล่าเรื่องของ Max Rockatansky นะฮะหนุ่มพเนจรในโลกอนาคตในที่อารยธรรมทั้งหมดนะครับที่กำลังจะถูกทำลายลงจนแทบจะหมดสิ้น โดยในภาคนี้นะฮะแม็กซ์ที่อดีตอันเลวร้ายยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ ก็ได้ออกเดินทางตามลำพังนะครับแล้วก็ได้พบกับฟูริโอซานะครับหญิงสาวในแดนเถื่อนที่ต้องการหนีออกจากการถูกคุกคามของ Immortan Joe นะครับส่งผลให้ทั้งคู่นะครับกลายเป็นกบฏ และก็ต้องถูกตามล่านะครับในสงครามกลางถนนนะฮะที่สุดแสนโหดเหี้ยมนั่นเองครับ ทอมฮาร์ดี้นะครับให้สัมภาษณ์ว่า Mad Max Fury Road นะครับไม่ใช่หนังรีเมคเนื่องจากเนื้อหาของหนังเนี่ยเป็นผลงานการเขียนบทของจอชมิลเลอร์นะครับเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับส่วนฉากแอคชั่นในหนังนะครับก็เรียกได้เลยนะครับว่าทั้งมันและก็โหดในแบบที่หาไม่ได้จากหนังแอคชั่นเรื่องไหนๆแน่นอนนะครับส่วนการปรากฏตัวในงานของเมลกิฟสันนะครับทำให้ทีมนักแสดงนำของหนังนะฮะต่างก็ตื่นเต้นครับแบบสุดๆที่ได้เจอกับเจ้าของบท Mad Max ฉบับ Original ตัวเป็นๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโซลเครวิตส์นะฮะที่ดีใจมากๆนะฮะแล้วก็นิโคลัสฮอลด้วยนะครับที่เก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวครับ อ่านะครับจริงๆเราก็เคยอ่านข่าวนี้ไปแล้วนะฮะที่ว่าภาคนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นภาคอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกันเลย
ครับ คือก็จะเป็นคือเนื้อหาเปลี่ยนหมดเลยเหรอ
นะฮะเปลี่ยนใหม่นะฮะก็จะมีการทำขึ้นมาใหม่แต่ว่าก็รอติดตามดูแล้วกันนะฮะอาจจะมีอิงเดิมๆบ้างแต่อาจจะไม่ได้แบบทั้งหมด
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็มาดูทอมฮาร์ดี้ก็พลิกบทบาทแล้วกันส่วนมากก็เล่นเป็นตัวร้ายตลอดเลย
ใช่
นะครับครั้งนี้ก็มาเป็นพระเอกละ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะแสดงฝีมือถึงถึงขนาดไหน
ครับผม